ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 นะคะ ระบุจะไม่สลายการชุมนุมค่ะ และขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ เห็นใจผู้ใช้รถใช้ถนน อย่างไรก็ตามค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เองก็จะอำนวยความสะดวก ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้มือที่ 3 เข้ามาแทรกแซง สถานการณ์การชุมนุมในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมยังคงปักหลักปิดถนนสายเอเชีย 41 และรางรถไฟ ในขณะเดียวกันค่ะทั้ง2จุดนะคะค่อนข้างที่จะเงียบเหงาค่ะในวันนี้นะคะโดยความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้มีเพียงการเปิดแถลงข่าวถึงจุดยืนของผู้อ้างตัวว่าเป็นผู้ประสานงานของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางและสวนปาล์มน้ำมันจากจุดแยกควนหนองหงและบ้านตูนอำเภอชะอวดแต่เมื่อการแถลงข่าวผ่านไปได้ไม่นานนะคะก็มีบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของผู้ชุมนุมจากจุดชุมนุมบ้านตูนเข้ามาสอบถามนายศักดิ์สฤษดิ์และนายวัดจึงทำให้การแถลงข่าวล้มเหลวและแยกย้ายไปโดยไม่มีใครยอมรับว่าเป็นแกนนำในการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ ในขณะที่พลตำรวจโท ยงยุทธเจริญวานิชนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 ลงพื้นที่ค่ะเพื่อที่จะมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจเฉพาะหน้าส่วนหน้านะคะซึ่งตั้งอยู่ภายในตำรวจภูธรชะอวดค่ะพร้อมได้เปิดเผยว่าการเดินทางลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะมาดูแลความสงบเรียบร้อยซึ่งมองว่าที่ผ่านมาค่ะตำรวจและจังหวัดนครศรีธรรมราชเองนะคะก็จะพยายามเจรจาแก้ไขปัญหาโดยไม่มีนโยบายในการใช้ความรุนแรงสลายการชุมนุมและจะพยายามดูแลไม่ให้ปัญหาลุกลามมากขึ้น
ทางรัฐบาลก็พยายามที่ จะเจรจานะ เราไม่มีนโยบายที่จะใช้ความรุนแรงหรือว่าสลายการชุมนุมนะครับ แต่ก็อยากจะให้ผู้ชุมนุมได้เห็นใจประชาชนอื่นๆด้วยที่ ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ที่จากการปิดถนนปิดรถไฟเนี่ยนะครับ
ในส่วนของการช่วยเหลือในด้านอื่นๆแก่ประชาชนในพื้นที่นั้นนายพรืนปานจีนค่ะนายกเทศมนตรีตำบลชะอวดได้ส่งรถน้ำนะคะมารถบริเวณถนนสายจิกพนมชะอวดตำบลชะอวดค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของการเกิดฝุ่นละอองหลังจากมีรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งตัดผ่านเส้นทางหมู่บ้านซึ่งเป็นถนนลูกรังค่ะ ในส่วนของผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์การชุมนุมค่ะค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นแล้วนะคะโดยสถานการณ์ล่าสุดในเฉพาะพื้นที่อำเภอชะอวดที่เป็นตลาดนะคะทำให้ยอดขายแล้วก็ยอดจำหน่ายสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่อำเภอชะอวดลดลงนะคะไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ปะเฮียงทองนอกแม่ค้าขนมจากหน้าตลาดชะอวดเล่าว่าทุกวันนี้แทบขายไม่ได้ อย่างเช่นวันนี้ก็ยังขายไม่ได้เลย หลังจากที่หยุดขายมาแล้วถึง 4 วัน
วันละ400 300ก็ไม่ค่อยได้บางวันขายไม่ดี ขายทั้งวันเลยขายเรื่อยๆอยู่นะ ถึงนี่2 โลนี่วันละโลครึ่งก็ขายไม่เบิดแล้วขายยาก
เช่นเดียวกับร้านขายข้าวแกงของมาลินีบุญล้อมที่เปิดขายมาเป็นเวลากว่า 15 ปีก็ดูเงียบเหงาเป็นพิเศษ ปกติจะมีลูกค้าหนาตาแทบทุกวัน แต่วันนี้ก็ดูเงียบเหงาเป็นพิเศษเช่นเดียวกัน
เรื่องของถนนหนทางเนี่ย รถมันก็เยอะขึ้นคือรถจากที่วิ่งไม่ได้เนื่องจากการปิดถนนก็เข้ามาในตัวอำเภอ ไปมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถใหญ่ประเภทรถบรรทุกรถขนส่งสินค้าทำให้คนในพื้นที่เนี่ยออกมานอกบ้านไม่ค่อยจะได้เนื่องจากกลัวรถคนในพื้นที่ไม่สามารถจะออกมาซื้ออาหารได้ก็เลยทำให้การค้านี่ขายยากขึ้นแล้วพอว่าปิดรถไฟเนี่ยก็ยิ่งลำบากขึ้นนะคะ
เพราะว่าในการ ประท้วงเป็นเรื่องของประชาธิปไตยมีสิทธิ์จะประท้วงได้ ตราบใดที่ประท้วงไม่ด้วยความสงบ ไม่สร้างปัญหาให้ผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นสิทธิและก็เห็นด้วยก็เลยขอร้องว่าถ้าผู้ประท้วงก็ให้ประท้วงด้วยความสงบแล้วก็ถ้าหลีกเลี่ยงในการปิดถนนได้ซึ่งมันเป็นเรื่องของการ มันไม่สงบแล้วถ้าปิดถนนเนี่ย ก็น่าจะหลีกเลี่ยงตรงนี้น่าจะดีนะ
จากเสียงสะท้อนทั้งหมดนี้คืออีกหลายมุมมองของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอชะอวดที่ต่างได้รับผลกระทบจากการชุมนุมซึ่งพวกเขาเองก็หวังว่าการชุมนุมในครั้งนี้จะยุติลงด้วยความสงบในเร็ววัน สุวรรณีทองยอดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงาน
ค่ะนะคะแล้วก็ในส่วนของสถานการณ์การชุมนุมล่าสุดในขณะนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงปักหลักนะคะประท้วงต่อเนื่องกันทั้ง2จุดค่ะไม่ว่าจะเป็นแยกควนหนองหงแล้วก็แยกบ้านตูนนะคะส่วนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะเห็นได้ว่าจะขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นขณะที่การชุมนุมเองก็ไม่มีทีท่าว่าจะยุตินะคะหากไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากทางรัฐบาลค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครค่ะ
คุณปิ่นมณีนะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุด